ของรางวัลกันต่อครับอิมครับเป็นโหเลือกเป็นนอสดอมูครับฮีโร่ tier กลางครับ
แต่
แต่ว่าต้องบอก
ก็ต้องอยู่ที่เข้ามือหรือเปล่านะเพราะว่า
แต่ต้องบอกว่าฮีโร่แต่ว่านอสเป็นฮีโร่ที่เล่นไม่ยากนะเพราะว่ามันกด refresh ฟรีหนึ่งครั้งนะ
ใช่ครับ
เป็นฮีโร่ที่ผมว่าใช้เทคนิคไม่สูงโอ้แต่คุณเซนฮีโร่ไม่ค่อยดีนะครับได้มาเป็นอีเซราเฟทัลด้วยกาลาครอนครับตัวที่เขาชอบเลย
โอ้ เมื่อกี้กะปิเป็นนายไข่เจียวอีกแล้วครับ
ครับมาแล้วครับ
ในขณะที่ปาโดเยาได้มาเป็นมิวเฮาส์มานาสตอมครับ
โอ้ ก็ต้องบอกอาจจะเหมาะกับปริยามเพราะเมื่อกี้เขาเห็นเล่นยอกก็เล่นคล้ายๆกันนะเขาก็เล่นได้ดีมีตัว demon ที่โดนแบนนะครับเดี๋ยวกำลังดูว่าอีกเผ่าหนึ่งคืออะไรนะ มาออกมาเป็นเมอร์ล็อกครับ
โอ
โอ้เมอร์ล็อ้กของปริยามแล้วไม่มาครับ
ถ้าอย่างนี้ต้องบอกว่า Dragon กับ
Elemental เนี่ยตรงกลางเนี่ย
Elemental ครับได้เวลาผงาดครับ
ครับไม่ต้องกลัวพิษแล้วฮะตอนนี้
<laughs>
อย่างที่บอกตอนนี้ทุกเผ่าชนะได้นะเอาจริงๆเราเห็นเม็กชนะด้วยนะ
โอ้
แต่ก็บอกว่าต้องดูว่ามันพลิกแพลงได้เสมอนะ Battleground แล้วก็อิมก็เลือกมาเป็น Sentimental ซึ่งมันก็เหมือนโทเค็นนะ
เรียกว่า
ขายไปได้ตัวเองคืนมา
ยิ้มแป้นครับสำหรับ Dragon กับ Elemental ครับ
ครับ
ไม่มีพิษไม่มีภัยครับ
ใคร อ้าวชนกันครับเสมอไปครับ ไม่ได้แต่ว่าใครเป็นราฟามันต้องไปดูฮะ
ดูไม่ทันครับ
<coughs> ฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราดู scoreboard ของเราโอเค
อ่ะ ทักทายกันก่อนนะครับเมื่อกี้
turn นี้ก็ อันนี้ก็คือ up และรีครับ สวยครับแต่อันนี้ก็คงไม่เอาฮะปล่อยไปนะ
ที่อัพแล้วรีเพราะว่าเราอยากที่จะมีโอกาสได้ tier 2 นะครับผม
tier 2เพราะว่าน้องสมุน มันรีฟรีหนึ่งครั้งทุก turn นะครับดู first refresh นะครับในครั้งแรกฟรีนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วตัวนี้ของ Elemental ก็สามารถที่จะขายได้ด้วยนะครับ
น่าได้
ใน turn 5 โกเนี่ย
แล้วได้ตัว
ขายแล้วก็หยิบ tier 2 2ตัว
ใช่แล้วก็ได้ตัวเอง2-2อยู่นะถือว่าค่อนข้างเหมาะนะครับ
เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นการสตาร์ทที่ดี
ใช่ครับคือถ้า start token start Sentimental หรือว่า start เป็นพวกตัว 2-3 หรือ 2-4 เนี่ยถือว่าแข็งแรงนะสำหรับ turn แรกๆถ้าไม่อยากเจ็บนะเจอกับอีเซราของเซนครับ ในตาต่อไป
เอาหน่อยครับเมื่อกี้ครับแชมป์จากเกม1ขอลองของหน่อยครับ
อ้าวเจอเลยครับโอ้โหนี่ซื้อกันมาใหญ่เลยนะ Sentimental นี่
นี่ก็เรียกว่าของดีนะครับ
ของดีอะของดี
หมดตลาดแล้วครับตอนนี้
ครับโดนรีด
ซื้อกันขนาดนี้
รีไหมครับรีไหม
ก็หยิบไหมครับหยิบก่อน tier 2แล้วรีไหมครับไปเลยครับ
รีครับ อ๋อก็พอรับได้ครับอันนี้อย่างน้อยมีตัวของคาบูมบอทครับที่ดูดีแต่ตัวอื่นต้องบอกไม่ดีนะครับ
อ้าว หรือ หยิบอย่างนี้แปลว่าต้องขายแล้วไมโครมัมมี่ไหมครับ
ฮะ น่าจะดีสุดนะ เพราะว่าตัวของไอตัว Elemental เองอะไม่ดีนะเพราะว่า
มันซ้ำเอาความสามารถ
มันซ้ำมาน่าใช่ ครับเรื่องมาเป็นไมโครมัมมี่ครับ มาเป็น
คือตอนแรกเมื่อกี้ผมคิดว่าหรือว่าเขาจะหยิบตัว
แอลิแคทก็ได้
อลิแคทก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อที่ว่าจะเก็บ1โกไว้ นะแต่ว่า
ก็ได้เหมือนกันนะ นี่เขาเลือกที่บอร์ดแข็งก่อนดีกว่าครับ เจอกับทาง
โอเค มาแล้วครับ
มิวเฮาส์ของปัตุยาโอ้โหต้องบอกว่าเนี่ยครับพลังของมิวเฮาส์มันซื้อได้เยอะครับดูเนี่ยครับเราได้ buff จากเหยือกอีกนะ งานหยาบนะครับสำหรับ
โอ้ยังโยนดีครับ
ยังโยถือว่าโยนดียังแต่ยังเจ็บไปพอสมควรนะครับ2-1 2-1-2ครับเจ็บไป5ครับอิมเข้าไปก่อน วันนี้ครับนี่ครับราฟาร์มของเราก็คือไอติมนั่นเองนะ
อิมบอกทำไมแรกๆผมต้องมาเจอไอ้มิวเฮาเนี่ย
ใช่ จันดิ <laughs> จอห์นโดนี่อีลิสครับส่วนโอริเฟียลได้มาเป็นเคลตัสซันสไตรเดอร์น่าจะเป็นฮีโร่ที่
เอาละฮะเต้มานะครับต้องมาแล้วเต้
เอามาเต้มาแล้วผมจะรีหนึ่งทีครับ
สวยครับ 3-3 ไหมหรือ Harvest Golem ครับ
ดีหมดเลยนะครับ
ได้ทั้งคู่เลยครับ
3-3นี่ก็ได้ทางเศรษฐกิจนะถ้าเกิดทำให้เกิดก็ได้บอร์ดนะเลือกเอาเลือกครับจะเลือกสายจะเลือกเงินหรือเลือก
ต้องเลือกครับเศรษฐกิจหรือกลาโหมดี
อ่ะโอ้โห ไปลุ้นนะ
เอาไหนดีครับนี่เอามาวางคู่กันครับ
ขยับหนึ่งทีครับอ่ะขอ
เอ้ยขอคิดเลือกทางกระทรวงการคลังครับเลือก
นี่เอาแน่นๆนะเอาแน่นๆได้อยู่ฮะสวยฮะอันนี้ต้องระเบิดคนไป สายๆฮะแต่โอ้ระเบิดไว้หลังเลยครับอันนี้น่าสนใจนะ ปกติจะถูกสอนว่าระเบิดต้องอยู่แรกๆหน่อยนะ
เพราะว่ามันรีบระเบิดไงไม่งั้นเดี๋ยวพอเลือดมันเหลือน้อยๆน้อยๆกันเนี่ยระเบิดมันลงไม่คุ้ม
ใช่โอ้นี่
ต้องรีบลงก่อน
ราฟาร์มของทางฝั่งไอติมฮะ ได้อะไรครับได้อะไรไปเนี่ยเดาได้เป็นอุ้ย
โอ้ดีครับดีครับ
ดีนะดีนะครับดีนะครับไปลุ้น triple ได้นะ
โอ้ไอติมแน่นเหลือเกินครับแต่ละตัวครับ
ครับ โอ้ต้องบอกว่าโอ้เข้าถือว่าเข้าใช้ได้ครับ
เน้นๆครับ เทรดได้ดีครับ
โอ้แอวกลายเป็นอิมชนะ รอดไปครับตานี้
เปิดแผลหน่อยครับ
ครับโดนไปแล้วฮะ
ไอติม
โอ้เฟลเท่าก็เปิดด้วยการละครยังไม่เสียเลือดเหมือนกันนะถือว่าถ้าการละครช่วงแรกไม่เสียเลือดนี่น่ากลัวมากนะครับเพราะว่าการละครนี่มันไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะซิ่งมากนะ
ใช่ครับ
ครับ ปัญหาการละครคือถ้าเกิดโลภเกินไปครับจะเจ็บโอ้อย่างนี้
โอ้โหแฟนๆนั้นอนาคินและจานยาวเยอะจังเลยครับวันนี้
เยอะครับโอ้วันนี้มีไอออนเซนเซนะครับน่าสนใจนะครับเพราะว่าโอ้เลือกโอ้โหอิมเลือกเป็น
ต้องการจะลุ้น triple ครับ
โอ้โหอิมใจถึงมากครับ
อ๋อโอเคครับหยิบเซนเซด้วยครับ
โอเคได้ครับเอาขายตัวฟรีบูทครับสวยครับสวยอย่างนี้อย่างนี้ครบเลยฮะ มาถึงฝั่งโอริเฟียลครับยิ้มแย้มแจ่มใสอีกแล้วนะ
นะ
เทลตานี่ก็เป็นฮีโร่ tempo ต้องเนี่ยแต่ตัวที่3โอ้เดี๋ยวนะครับ
โอ้ไม่หยิบเลยเหรอครับโอ้ตกใจหมดเลยครับ
อ๋ออย่างนี้สวยฮะโอ้โยโฮนี่ใหญ่มากครับ58ฮะ
ดีครับออกเกอร์ครับ นี่ครับ
โยโฮ
บรุก
บรุก ตัวอย่างแน่นเลย โอ้ก็เตอร์ turn หน้าได้โอ้ไป
เจอกับคุณเซนครับ
ครับเซนซึ่งต้องดูนะครับว่าสุดท้ายจะได้เป็นมังกรหรือเปล่านะ
ไม่เรียกคุณเซนละพี่เซนพี่เซน
พี่เซน
เรียกตามในแชทเรียกตามในแชท
เอาพี่เซนพี่เซนนี่
เจอพี่เซนหน่อยครับพี่เซน
พี่เซนเป็นมังเริ่มเป็นมังกรแล้วครับพี่เซน
โอ้ยแต่พี่เซนบางไปหรือเปล่าครับ
บะน่าจะบางครับพี่เซนอันนี้นี่
นี่โยโฮเก็บได้กี่ตัวครับ
ใช่ครับโยโฮนี่คือยืนอ้าวโอ้เข้าถือว่าเข้าไม่ดีครับโยโฮ
โยโฮ เอาโยโฮ โอ้ trade ไม่ดีครับโยโฮ
trade แย่มากโยโฮ
เอา
เสมอครับโอ้โหโยโฮ trade ไม่เกิด trade ดีกว่านี้ชนะไปแล้วนะโอ้
โยโฮตูดตั้งใหญ่ไปทำอะไรเนี่ย
พี่ ใช่ ไปโดนตัวใหญ่ซะงั้นพี่เซนรอดไปได้แต่นี่ครับ นี่คือโอริเฟลเซตไปแล้วครับ1 2แล้วก็รี1ที โอ้โหสวยครับ แล้วตัวนี้มันจะใหญ่นะแต่ต้องขาย2ครับแต่
เนี่ยครับไอ้2ตัวกลางเนี่ยแหละครับ
ตายแน่ๆครับ
2111เนี่ยครับ
แต่ว่าต้องดูครับเพราะว่ามันมีอีกตัวนึงคือซื้อ
เอาไหมครับ
Cracking Cyclone ไว้ก่อนครับแล้วก็แช่ไว้ turn หน้าค่อย up
ได้อันนี้ไงครับมาเลยครับ
ครับ turn หน้าค่อย turn
หมดแล้วสวยด้วยนะเพราะเป็น buff พอดีครับ
ใช่ครับโอ้นี่เป๊ะเป๊ะเลยครับเป็นใจมากแล้วนี่ครับโอ้โหนี่ลำดับถูกต้องเป๊ะครับตอนนี้เหลือแค่ตัวไอตัวบนไอตัวมังกรแล้วที่เป็นตัวแบบ
เอาละฮะ เรียกว่าสมบัติครับเรียกร้องหาแล้วครับตอนนี้จะต้องลงทะเลนะครับเคลทาสตัวนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ต้องออกเรือนะครับ
Grand Line ต้องมานะ ส่วนฝั่งของอิมครับเป็น mech เต็มตัวไปแล้วเรียบเกือบจะเรียบร้อยครับมีแค่ตัว Elemental เท่านั้นนะตัวไอ้ Droplet Elemental
นี่ครับเซนเซเซนเซ
โอ้มันแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าแต่ละคนเริ่มมีทิศทางชัดเจนนะ แล้วก็ยังเล่นเผ่าไม่ค่อยซ้ำกันด้วย
ดีครับแบบนี้
โอ้ต้องดูว่าเซนเซจะไปวิ่งตรงไปตรงไหนนะ โอ้ เดี๋ยวนะเขาฟรีเขาจะเอาอันนี้เหรอครับจะเอาคัตก้าเหรอ เมื่อกี้
โอ้ไม่แน่ใจไหมครับ
เห็นอิมฟรีต้องดูนะครับโอ้โหนี่เอาหัวนี่ตีดีจัดๆครับ
แล้วยอมเสียหนึ่งโกเลยนะครับเมื่อกี้
ใช่ครับ โอ้แต่นี่ครับโอ้โหโยโฮตัวนี้ครับ
รอบนี้ดีครับ
ดีครับ
รอบนี้ดี trade value trade value
คุ้มมากครับโอ้เข้าไม่ดีสับอิมเข้าไม่ดีเลยครับโอ้โหแล้วนี่ตีเอาเฟียตีแม่นนี่ครับอย่างนี้เจ็บหนักต้องดูครับถ้าไม่เข้าโอ้ยังดีเข้าซ้ายไปหน่อยยังเจ็บน้อยลงไปหน่อยนึง
ใช่ครับ หนักนะหนักนะ
แต่นี้หนักนะครับ
หนักเหมือนกันครับอิม
3-3-2นะครับ4ครับ10 ครับแน่นแน่นไหม
ตอนนี้ อิมต้องเรียกสตินะครับเมื่อกี้โดนหมัดหนึ่งครับ
ครับโอดิเฟียต้องบอกว่าเข้าทางมากครับตอนนี้กดขึ้น4แล้วซื้อเซาซีกับตันได้เลยนะครับไม่
มาเลยครับ
น่าจะไม่ต้องคิดเยอะนะอันนี้
ใช่ครับ ลุ้น tier 5ไปเลยครับ
ครับลุ้นหาพวกเนี่ยฮะหาพวกไอตัวเช่นไอตัว โดนฟิลลี่อ่ะแล้วก็หาแนทก็ได้นะถ้าเกิดเป็นโจรสลัดนะครับ
ไปครับ
ไม่มาเลยอาจต้องเป็นสนิทนะถ้าอย่างนั้น
มาครับ <laughs> ยูเชบัลเลสกอร์เรียกร้องนะครับ
โอ้โห
เรียกร้องหามังกรหรือเปล่าครับ
จะเอาตอนนี้เหรอ
เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะจะเปลี่ยนไหมอ่ะ
โอนเฟทัลครับ ถือว่างานหนักตั้งแต่ต้นนะเฟทัลโดยเพิ่งโดนตบมาจัดมานะครับ
เฟเทลเขาจอม comeback อยู่แล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
เมื่อกี้เขามาจากข้างล่างอย่างนี้แหละ
ค่ะใช่ไอติมนี่ก็ลาฟาไม่ต้องดูว่าตั้งไปถึงไหนแล้วนะ
มาดูทางจอห์นโดบ้างครับ
ครับ
จอห์นโดครับเมื่อกี้เกมแรกครับจบกลางๆครับ
อีริส ฮะจบสไตล์เขาแล้วจบกลางๆจบที่5นี่ตอนนี้ต้องบอกว่าอีริสตอนนี้ยังไม่ได้แผลงฤทธิ์เท่าไหร่ครับบอร์ดยัง
นี่ครับ
ถือว่า ยังไม่สามารถคีนะอ่ะแต่ไข่มาแล้วฮะ
มาแล้วครับไข่
ตอนนี้พยายามคิดว่าพยายามจะตั้งเป็นเนี่ยพยายามจะตั้งเป็นทาง เมนาเจอรี่อยู่นะมันยังสุ่มๆอยู่
ใช่ครับ แต่ก็ต้องบอกว่านี่คือพวกตัวเก่งประจำ ทั้งมังกรแล้วก็ทั้งเม็กนะครับ
ถูกครับใช่ตัวบอลสปอร์ตได้แน่นนะส่วนพี่ไข่ของเราก็คุณไข่ของเราก็เหนียวแน่นโอ้โหนี่ครับ
เจอคุณเซนเนี่ยคุณเซนนี่
คุณเซน
airtime เยอะมากครับวันนี้
ครับโอ้โห
ถ่ายไปที่ใครก็เจอ
ครับถูก
ไปชนเนี่ยเขาสมหมดเลยครับ
คุณเซนบอร์ดหนามากนี่ขนาดเล่นเป็นอีเซล่านะครับ
แล้ว
แต่ว่าต้องดูครับว่าไข่นี่อาจน่าจะแผงที่กับ
แล้วเป็นอีกเกมหนึ่งที่คุณเซนได้แบรนด์ครับ
ครับได้เร็วอยู่แล้วนะครับจะน่าจะไปสายมันจะได้อีกหรือไม่นะ
โอ้แต่ตอนนี้เอ๊ะเหมือน trade ดีครับ
โอ้คุณเซนโหรอดเป็นตัว3ดาว Bronze Warden นะครับโหตอนโดนรับไป7ฮะอันนี้ เซนร้อนแรงครับ
บ้างครับ
บาโตเยาอยู่กลางๆฮะตอนนี้ส่วนกะปิอันนี้มาดีมากครับกะปิกับโอริเฟียลแน่นๆแต่โอริเฟียลต้องดีนะเพราะว่าเขาเป็นเคลตัสนะครับ
และโอลิเฟียลตอนนี้อย่างที่บอกครับไม่รู้ว่าจะไปหาสมบัติหรือยังครับ
จอห์นโดขึ้นอุ้ย มาม่าแบร์ไหม
เอาไหนครับซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายไหม
ถ้าหยิบกลางมานี่หักปากกาเซียนเลยนะครับ
โอ้หยิบกลางมานี่ร้องเลยครับ หยิบกลางนี่เราต้องหยุดภาคชั่วคราวเลย
หยุดภาคชั่วคราวเอาไงดีครับซ้ายหรือขวาครับตอนนี้ต้องดูคอมคนอื่นด้วยครับ
เลือกเป็นแม่หมีฮะเป็นมาม่าแบร์
โหแล้วเห็นครับเห็นนู่นครับ
เห็น
แรดแพ็คแรดแพ็ค
ครับนี่ครับขายแล้วฮะ
ปั๊มมาครับแรดแพ็คครับ
มาแบร์ต้องไปอยู่ขอขวาเลยนะครับโอ้เดี๋ยวนะครับยังเอาต่อครับเพื่อเดี๋ยวนะเอานี้ขายครับแล้วจะ
ขายแล้วจะเอามา
นกแก้วครับใช่ครับเป็นนกแก้วโอ้สวยครับอันนี้ นกแก้วนี่
นกแก้วต้องกลางๆหน่อยนะ
ครับเพราะว่าต้องดูว่าอยากได้ buff อะไร
<laughs> ก็คงคิดว่าคงต้องเอาไข่นะ เอาไข่มันมีโอกาสสูงกว่านะครับ
ใช่ใช่
หรือถ้าระหว่างที่แบบมีที่ว่างหน่อยนึงโอเคแรดแพ็กก็ยังแบบแตกมาได้นิดหน่อย
ฮะ
ไม่ได้น่าเกลียดมาก
ก็ไม่หน่อยอ่ะโอ้อิมฮะของอิมเองโอ้เซนเจตัวที่2ครับ
เอาครับแล้ว
ดันไปหยิบโนมิมาดิสิมันกลายเป็นเหมือนแบบ
อุ้ยเซนเซ triple ครับ
ขายโอ้โหนี่ครับ
มาเอายังครับยังเดี๋ยวขึ้น tier 6เลยครับ
น่าจะหาเป็นตัว Foe Reaper นะครับถ้างั้น
โอ้ยเอาแล้วครับแล้ว mech มันเรียกร้องครับ
มันเป็น full mech
อยู่ดีๆก็ได้อาจารย์ท่านอาจารย์มา2คน
แล้วเจอกะปิครับซึ่งกะปิเพิ่งโดนใครตบมากะปิอยู่กลางๆอยู่ครับตอนนี้กะปิฮะไปดูกะปิครับถึงไหนแล้ว
แต่อิมพลาดไม่ได้แล้วนะครับ
กะปิยังไม่ค่อย
น่าจะไหวนะ
ครับกะปิยังไม่ค่อยสามัคคีนะต้องดูครับไอ้ฮอกก้าครับถือว่าไม่เล็กนะโอ้กะปิน่าจะลำบากนะแต่ต้อง
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
สูสีอยู่ครับอันนี้โอ้อันนี้ตีดีครับตีให้มันได้ตัวเกะกะครับ
คืออยู่ที่ตอนนี้โลเวอร์ตัวนี้ครับจะสร้าง value ให้กับอิมได้มากแค่ไหนครับ
น่าจะได้เยอะนะครับเนี่ย โอ้อยู่นะ trade ไป trade มาอย่างนี้เดี๋ยวนะครับ
โอ้ย
ยังอยู่ครับโอ้ได้ของแถมอีกหนึ่ง damage ครับนี่แต่กะปิยังเลือดเยอะอยู่นะถือว่ายังพอรับได้โดนไป9ครับส่วนอิมนี่ยังรอดอยู่อ่ะดูกันต่อครับอิม
อิมนี่น่าจะเป็นจุดที่พลิกขึ้นแล้วนะครับจากตรงนี้
นี่ครับขึ้นเนี่ยครับ
ไปครับสามารถหยิบ tier 6ได้ครับ
ครับ7แล้วไปเลยครับ
เอาไหมฮะ
แต่ต้องโอ้ประเด็นคืออิมเจอกับราฟาร์มครับ
เอาไหม
เอาฮะ
เอาไหมหรือเอา tier 5ครับ
เอา5ครับ
สนีดแน่นอนครับ ไม่เอาเลยครับ buff ก็ไม่เอาครับเมื่อกี้
ตอนนี้ต้องบอกว่า มีเอานี้ยังมีโกให้เล่นอยู่นะครับ
ก็ไม่เอาครับถ้า buff ไม่เอาอันนี้ก็คงไม่โอ้แล้ว triple อีกทีครับ
เอาอะมา The Triple สมชื่อรายการมาเอาเยอะ
เอาแหละเอาถ้าอย่างนี้ต้องไปแล้วครับแล้วบารอนครับ
ๆไปไหม
บารอน
มาจริงแล้วโอ้มาจริง
นั่นไงมา นี่ถ้าหยิบขวานี่ฮาเลยนะครับ
<laughs> จังบอดนี่ฮาโอ้โหนี่โอ้โหต้องบอกว่า
โอ้
แต่อันนี้
เอาแล้วครับแล้วสายโยนระเบิดมาครับ
เอาแล้ว สายเอ็กโซเดียเนี่ยครับโยนกันแม่นๆแน่นๆ
โอ้ขับบูบอดมาอีกครับ
<laughs> เอาอีกไหมเนี่ย โอ้เอานี่ก็ใจแต่ไม่น่าจะ ถ้าเกิด
เอาฟีดมา
โอ้โหจะเอาฟีดโอ้โหจะเอาจริงเหรอ
เอาไหมอ่ะโอ้โหมาแบร์2ตัวครับ
เฮ้ย
ทางฝั่งจอห์นโดครับแล้ว
จอห์นโด เอ้ยจะเป็นคอมบีดเนี่ย ตานี้มันตรงนี้แหละมันมีแต่ละคนมันมีเผ่าชัดเจนนะ แบบ
และนี่ครับฝั่งซ้ายครับโอลิเฟียลครับ
เป็นโจรสลัดแบบงงๆแต่ก็ได้อยู่นะ
เรียกว่า วันพีซเรียกร้องหาครับ
ครับจอห์นโดแต่โอลิเฟียบอกว่าอาการหนักนะครับตอนนี้ เราดูต้องดูครับ ไม่มีตัวปาดด้วยนะครับสำหรับตัวโอลิเฟียโอ้นี่ปาดไป
แล้วโอลิเฟียลเมื่อกี้นำอยู่ไหมครับทำไมมันเหลือ7ได้ไปโดนอะไรมาครับ
นั่นนี่ครับไม่รู้ไปโดนใครไอติมหรือเปล่าไอติมต้องบอกว่าหลังๆเหนียวนะ
โอ้งอกสนิทงอกมาตอนแรกไม่ดีเลยครับ
ครับ
ได้ท็อกแว็กเกิลมา
ได้ตัวแบ็กไรเดอร์
เอาแว็กไซเดอร์มาครับ
โอ้แต่ต้องบอกว่าโอลิเฟียตอนนี้ดูดีนะครับยังไหวยัง
ต้อง ใจเย็นนะครับโอลิเฟียลต้องตีไฮดรานะครับไฮดรา อย่าให้เขาได้ตีนะไฮดรา
เอา
แพ้เลยหรือเปล่า
เสมอครับโอ้โห ลุ้นสุดๆโอลิเฟียยังรอดฮะ
แต่หายใจคว่ำครับ ยังรอดอยู่ครับ
โอ้มันจริงเฟทัลก็ตอนนี้ก็คือว่าอาการ
โอ้แล้วจอห์นโดครับ
ไม่ค่อยดีแต่ยังแต่ต้องดูครับเฟทัลตาหน้าจะได้เจอจอห์นโดแล้วจะได้เห็นบอร์ดของเขาด้วย
จอห์นโดเอาไงดีครับ2มาม่าแบร์ครับแต่ จากตรงนี้ไม่มีทางเจอมาม่าแบร์นะครับ
เอาขึ้น6หาโกดินเลยครับ
มาม่าแบร์
ไม่เจอโกดินฮะเอาอะไรดีล่ะทางนี้
อ๋อเออว่ะ
6 แล้ว6
มาม่าแบร์มันอยู่ tier 5นี่
<laughs> ขึ้นอยู่5อยู่ฮะ
ขออภัย
ครับโกดินไม่เจอนะก็
ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง
ดิวแรกก็ช้าไปฮะ
ก็หยิบคาริกอสมาขายเล่นไหมครับหรือจะเอาโฟลิเปอร์มาเผื่อเท็กซ์ครับ
ก็ได้นะเทคก็อาจจะก็ดูอาจจะมีประโยชน์เพราะคาริกอสตอนนี้ก็ถ้ากลับตัวกลับใจน่าจะไม่ทันแล้ว
เผื่อได้ใช้ครับ
มันช้าไปแล้ว โฟริเปอร์อย่างหน้าโอเคฮะแล้วก็ถือไปก่อนครับต้องบอก turn นี้ต้องบอกว่า
โอ้กะปิลงไปที่2เลยครับ
โอ้อาการไม่ดี
แฟ นกะปิขอเสียงหน่อยครับขอแรงเชียร์หน่อยครับผมพลังแห่งมิตรภาพครับ
ครับ ต้องลุ้นหน่อยนะวันนี้เขาเอาแค่เอาไฮด้า
ไฮด้าครับไฮดรา โอ้จะ
สวยครับ
เสี่ยงมากนะครับจอห์นโดเมื่อกี้คือเลือกที่จะ up tier แล้ว
ใช่ครับคือไม่มีบอร์ดเลยครับตอนนี้โอ้ปัจจุบันเหลือหนึ่งเอาโอ้โหอะไรกันเนี่ย
ไม่เจอโกดิงครับ โอ้ปายาวหนึ่งครับโอ้โห เอาแฟนๆมาเรายาวครับอาจารย์ขอเสียงหน่อยอาจารย์
โอ้โหต้องบอกว่า คุณเซนดูดีเลยตอนนี้แต่ไม่ครับนี่คือ
โอ้
Battleground ครับเลือดหนึ่งมันก็พลิกได้นะ แต่ตอนนี้มัน
เสียวเลยครับตอนนี้
เสียวกันหมดเลยครับเต็งๆของเราครับ
เนี่ยครับ Pay for one มันแบบนี้ครับ
ครับ
ไปแบบเต็มตีนครับ
ไม่หนึ่งก็แปดฮะโอเคมาดูครับมาดูทางของกาลาคอนครับ
โอ้โหนี่ไงโกดีอยู่นี่
อยู่นี่ฮะ
โอ้โหที่ปาด3ตัวครับ
โอ้โหโกดรินครับ ปาด
เขามาแล้วเขาเตรียมปาดแล้วปาดเขาก่อนเร็ว หนักนะครับ
โอ้โหอย่างนี้หนักครับแต่ได้มาเป็น 5-5 ครับ
มาทั้งแผงแต่
ไม่น่าพอนะเพราะว่าตัวปาดนี้เยอะเหลือเกินนะ เนี่ยครับปาดทีก็
หนักจัดครับ
เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่ง
โอ้ยังดีครับ
ปาดอีกทีโอ้ยังถือว่าปาดดีนะสำหรับ
ใช่ครับ
จอห์นโดนะถือว่าปาดดีแต่ก็โอ้โหเดี๋ยวนะครับ damage ตรงนี้ครับ
หนักนะ
3 บวก 6 บวก 6เฮ้ยตายป่ะ
เฮ้ยแพ้เลยป่ะ
โอ้โหขาสองโอ้ยจอห์นโดเกือบบินน่ะโอ้ยตายแล้วครับ
แล้วมีใครวูบไปเลยหรือยังครับนี่มีผีแล้วครับใครวูบไปก่อนแล้วครับ
ผีอะไรต้องไปดูว่าผีเดี๋ยวดูบอร์ด
โอ้
ผีอะไรต้องลุ้นแล้วครับผีใครครับเอาแล้ว
ไม่รู้ใครครับตอนนี้ ผีสามคนโอ้โห
เนาะผีสามคนครับทีมงานแจ้งมาโอ้ย ปัจจุบันกับผีไอติไอคนไอติมครับโอ้ไอติมเรื่อง16ครับเป็นผีไปแล้วครับโอ้โห
ปลาตัวยาวกับไอติม ปลาตัวยาว1ครับ กะปิ2ไอติม3ครับ
แต่เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะว่ามันใครอันดับเท่าไหร่อ๋อเนี่ยใหญ่นะครับโอเคครับโอ้โหไม่น่าเชื่อไอติมนี่บินเลยนะจากเลือด16ครับ
โอ้
โอ้โหตายแล้วครับตัวเต็ง
ดุจัดครับแบบนี้
นี่โอ้โหนี่ครับกลายเป็นตอนนี้จอห์นโดเซนครับกลายเป็นดูดี
ใช่ครับ
คุณเซนนี่
ก็
อันดับหนึ่งอุ้ยโอ้โห
โอ้
ท้องอีกครับอ๋อแต่ปลายแล้วฮะ
โอ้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 ไปไม่รวมหรือเปล่าครับจะรวมเลยครับ
ยังก็ได้นะครับเพราะว่า
แต่รวมนี่ก็บิ๊กเป้งเลยนะครับ
ใช่ดีครับรวมไปดีเพราะว่ามันก็ ปาด
คือเรียกว่าปาดทีเดียวเกือบ100ครับ
ใช่ครับปาดให้มันหนักๆไปนะอิมครับฝั่งอิมมาเป็นหมูเม็กเต็มตัวตอนนี้อิมนี่ก็ยังสนิทมัน5ดาวนะครับมันจะหา triple ยากนิดหนึ่ง
คือเดี๋ยวมันต้องมีช่วงที่อาจารย์ต้องไปครับ
อาจาร
อาจารย์
ย์
เซนเซเนี่ยครับ
ถูกครับอาจารย์ใช่ครับอาจารย์เหล็กอาจารย์แบบอาจารย์เหล็กไหลต้องไปอะโอเค
ธรรมชาติเหล็กไหลแม่
ดูฮะคุณเซนนะมาเจอกับพี่เซนของเราเนี่ยพี่เซนนี่อยู่20กว่ามานานแล้วนะต้องดูว่าเขาไปถึงไหนแล้วอะน่าจะน่ากลัวเลยพี่เซนอ่ะลุ้นกันครับ
พี่เซนนี่เดี๋ยวมาดูกันครับบอร์ดของพี่เซน เป็นอย่างไรครับ
พี่เซนครับ มันดูก็มังกรนะกลายเป็นมังกรไปแล้วครับตอนนี้
ก็ ใช่แต่ว่ามีความหนานะเลข2หลัก
ใช่ครับมีตัวบอลสวอร์เดนนะที่จะโอ้แล้วนี่ตัวไดอะฮอน
4 ตัว5 ตัวเลยครับ
โอ้โหแล้วเข้านี้เข้าสี่นี่เหมือนไม่เข้าเลยครับ
โอ้โหโยนกันแบบไม่ได้เกรงใจกันเลยครับอู้คัดก้ามา
โอ้แต่ต้องดูอุ้ยเขาก็สองตัวอุ้ย
กูตกใจหมดเลยคัดก้ามาผมมาตัวแรก
โอ้แต่เมื่อ กี้นี่บารอนโดน snipe ไปแล้วนะครับ โดนอัดไปแล้วครับเรียบร้อยแต่ว่าอุ้ยตอนนี้สูสีนะ
ผมว่าน่าจะเป็นฝั่งอิมนะ
ใช่ครับอุ้ย
น่าจะอุ้ยโอ้โหดันไปนั่นก่อนไปแตกก่อนครับก็
อ้าว โอ้โหอย่างนี้เสมอครับโอ้โห
เสมอ ครับ
สูสีเหลือเกิน
เมื่อกี้คัดก้า2ครั้งเลยครับ
แม่ อ้าวน้องโอลิเฟียบินไปแล้วครับเป็นอันดับ5ครับตอนนี้เหลือเป็น
โอ้ ตามมันไปติดๆเลยครับตอนนี้
เซนเฟทัลอิมแล้วก็จอห์นโดต้องบอกว่าตอนนี้เซนดูดีนะดูดีนะครับใน เมื่อเทียบสถานการณ์ในเกมแรกกันนะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวนะครับจออถูกครับเหลือ3คนนะ เอาเดี๋ยวครับจอนโตที่5ครับโอลิเวอร์ที่4ครับ อ๋อโอเคครับบิน2นะฮะ ตอนนี้เป็น เดี๋ยวขอตัดไปดูฝั่งเฟเทลได้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวอิมจะเจอผี ครับ เดี๋ยวลองดูอิม นี่
โดนี่ สม่ำเสมอมากครับที่5-2 2เกมติดแล้วครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้แย่นะครับ
ยังต้องที่1นะตาหน้าโอ้นี่ครับเฟเทลครับโอ้มาแพ้ทองมาแล้ว
มาแบร์ครับรอบนี้
แต่ว่าประเด็นคือต้องหาพวกเดี๋ยวต้องหาไม่ได้ คือ
เอาแล้วเมื่อกี้เมกหน้าครับ
ไม่มีฮะ คือจริงต้องหาคือ
แซปมา
อ่ะแซปก็ได้ครับเอาไปเทคนะเอาไว้เผื่อแก้
เผื่อครับเผื่อ
แต่ไม่แน่ใจว่าอย่างนี้จะสู้บอร์ดของคุณเซนไหวหรือเปล่านะต้องดูเราต้องดูเพราะจริงตอนนี้ก็คือตัวนกแก้วก็ทองนะ
ไหวอยู่นะถ้าได้แต่ต้องได้ตี
ก่อนใช่ครับ
เนี่ยแล้วดีครับเอาแซปเข้าไปรองครับ
ครับ
เพื่อกันให้มาแวครับ
ตอนนี้ครับเซนโอ้โหคุณเซนนี่ก็บัฟกันสนุกสนานครับด้วยคาริกอสครับ
เอาเรื่องนะ ของน้องบุ๊กนะครับปาดทีนี่ถึงใจเหมือนกันครับ
ถือจริงครับต้องดูใครจะตีก่อนจริงครับสำคัญ จริงบอร์ดน้องบุ๊กก็ถือว่าเยี่ยมนะตอนนี้ เอาฮะ แล้วเป็นบอร์ดที่สามารถปิดเกมได้เหมือนกันนะยิ่ง
มาครับซัดกันเลยครับเอาไงครับมาคอออกไหมมาคอขยับครับแบบนี้ปุ๊บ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 
ไม่พอมันใหญ่เหลือเกินแต่ว่ามาอีกทีครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับตัวทีเด็ดอยู่นี่ครับ ปาดทีเกือบ100ครับ ปัดเข้าไปโอ้แล้วไม่ปาดตัวขาอ๋อเป็นทอนครับ
โอ้โหอย่างนี้ โอ้อย่างนี้น้องบุ๊กบินได้ครับ เดี๋ยว
น้องบุ๊ก
น้องบุ๊กต้องเข้าโอ้โหเข้าไม่ดีเลยครับน้องบุ๊ก
ดี
เข้าไม่ดีอย่างนี้บินนะครับบินไหมเรียบร้อยครับ
พอดีครับ
โอ้โหดีครับ
exactly รีโต้ครับ
ถ้าเกิดเข้าตัวนี่ตัวบอดยังรอดโอ้โหน้องบุ๊กครับ
บุ๊กบอกวันนี้ร้อนจีครับ
ครับโอ้กลายเป็นอิมครับเอาตัวรอดเป็นที่2ได้แล้วตอนเนี้ย
โอ้แล้วคุณเซนครับพี่เซนเรายังอยู่ครับ
พี่เซนนี่โอ้โหสถานการณ์ดีมากครับแต่เป็นที่1 2ตาติดหรือเปล่า
แต่อิมครับบอกว่าขอเดินตามรอยไอติมหน่อยครับ
ขอจาก
199หน่อย
199หน่อยอ่ะมาลุ้นนะครับ
และพี่บาลอนด้วยครับ
เดี๋ยวนะ ฝั่งของคุณเซนนี่เน้นกล้ามเนื้ออย่างเดียวแต่ว่า ฝั่งของอิมมีทีเด็ดที่เด็ดแรทเทิลนะ เอาละ โอ้บอลลอดเด่นไม่ต้องมากกว่านี้ คุณเซนยังไม่ขายเซเดเมนทัลนะ เดี๋ยวนี้ครับ
พี่เซน
นี่
ต้องบอกว่าค่อยๆไปได้นะครับสำหรับบอร์ดเดรกอนครับ
ครับ แต่ต้องบอกว่าบอร์ดของอิมดูน่ากลัวกว่านะตอนนี้
ดูครับอิมเล่นเร็วมากครับเมื่อกี้โบว่าครับยังพูดไม่ทันจบประโยคเลยครับนู่นครับคืนบ๊อบไปแล้ว
ครับ ดูไม่ทันเอา
เสียดายยังเลย
นี่ครับเลือกกูมาด้วยครับ มาเทคด้วยนะเอาแล้ว
โอ้โหเลสกอร์ตัวที่2ครับ
โอ้โห
แช่สิฮะอย่างงี้
แช่ไหมครับน่าจะแช่นะ
ไม่แช่เหรอครับไม่เอาเลสกอร์ตัวนี้เหรอครับ
ถ้าเกิดหรือว่ามันไม่ triple หรือไม่เอาป่ะ มันแค่ตัวเดียวมันถ้ามีในมือสองก็ต้องเอาอยู่แล้วแหละ
เอาไหมครับ พี่เซนนี่ไงพี่เซนต้องเอาดิครับตัวเก่งงี้
ออเซตจีเซนแช่ครับ อ่ะ แต่มันจะช้าไปนิดนึงนะแต่ก็
เอาเลสกอร์มาเปิดก่อนครับมาเคาะก่อนเคาะดีไวชิวครับ
เคาะทั้งคู่อ่ะเคาะก่อนครับ
เอาแล้วฮะไอ
โอ้โหนี่
มือระเบิดมาแล้วครับมือระเบิด โยนมาโยน
โอ้โห ก็หนักอยู่นะครับจะเป็นเล่นฮะ
เผาบันเลยครับตอนนี้
เผาสองนะครับอันนี้โอ้ตอนนี้หน้า
อูดาดีน่าครับ
แต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะครับเนี่ยแต่ยังติดโอ้ยังติดถอนอยู่เลยครับเนี่ยบอลตัวนี้หนามากโอ้โหอย่างนี้จะไม่ไหวเอานะครับสำหรับ
ใจหมดเลยครับ
โอ้ไม่ไหวครับโอ้โหพี่เซนแชมป์สองตาติดครับโอ้โหผลงาน สุดเหยียดมากครับวันนี้ คมอีกแล้วนะครับเป็น โอ้โหครับ โอ้โหต้องว่าสดใสแล้วครับ พี่เซนของเรา